สวัสดีครับผมคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับผม คุณพ่อคุณแม่คุณ เอฟ ซี ตาสอนน้องโจกครับผม <laughs> พอกันนะครับผมมื้อนี้เป็นวันศุกร์ครับวันศุกร์ที่สิบเก้าเดือนเก้าหกแปดนะครับ มารายงานให้ทราบคือเก่าด้วยเนาะ แม่นเรื่องราวมันสิเป็นใดก็ต้องมารายงานให้ทราบสำหรับตาสอครับผม สำหรับวันศุกร์ที่สิบเก้ามันออกครับผมศูนย์ห้าศูนย์แปดหกสองครับผม มันเอาตัวเก่ามาออกข้างล่างเด้อครับเด้อ ออกข้างล่างพูนข้างล่าง อีสานกลางเฮาพุ่นละหกตัวพุ่นละครับ สำหรับทีมงานตาสองตาสอนน้ำจกเดี๋ยวนี้นะครับหลุดนะครับอันนี้หลุดอีหลีบัด ยอมรับว่าหลุดเลยครับผม ว่าหันนี่ มันเป็นชุดเดียวกันกับ รัฐบาลไทยมันเข่าอยู่ครับเข่ารัฐบาลไทย ตอนนี้ยอมรับว่าหลุดแต่ตัวเด่นตัววิ่งเรายังเข้าอยู่เหมือนเดิมนะครับมันก็เป็นสิล่ะ คันหลุดพวกนี้มันก็เข่าตัวเด่นคือเก่า เพราะฉะนั้นผมที่บอกเลยครับว่าหลายๆครั้งหลายๆคราว่าให้หาเซียนดีๆอาจารย์ดีๆครับผมมาปรึกษากันเอาไปจับมึงกันนะ เลขตาสอนี่แหม เลขวิ่งเลขแล่นตาสอนี่คือเข้าดีแต่ว่าสัน เอาไปจับไว้ครับ ถือสุวัด ปฏิบัติตะขอตาสอคุยตาสอโมนะครับลองเบิ่งหาเซียนหาอาจารย์ดีๆนะครับ มาจับใส่ตาสอเลยครับผม เราเข้าหกครับผมเราให้หกหนึ่งมันออกหกสองสวีปัดคนผลแตกโพคือว่าแหละครับผม ก็ยังให้ศูนย์เจ็ดไปอีกมันก็ยังออกศูนย์แปดอีกครับโอ้ยเนาะ เป็นตะเกียดนี่ ออกไกลๆก็นี่กับว่าว่าว่าสุยปัดสุยแปดที่พวกนี้ นะครับผมต้องขออภัยครับผมสำหรับเอฟซีตาสอนน้ำดกทุกคน ก็ เอาก็ถือมาหลายงวดนะครับรวมกันทั้งหมดแปดงวดพอดีครับผม ทั้งรัฐบาลไทยมาลดงวดหนึ่งครับทีนี้ผมจะนับใหม่นะ หลังจากเข้ามาแปดงวดนับใหม่ งวดวันจันทร์นี่ครับสินับหนึ่งไม่บัดถือคือนับหนึ่งไม่เด้อครับเด้อ อ่าต้องขออภัยครับรายงานให้ทราบประมาณนั้นครับผม ทีนี้ตามตำราววันจันทร์ครับลาวพัฒนาวันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่ยี่สิบสองเดือนเก้าหกแปด เราให้เด่น มีเก้ามีสองมีหก เก้าก็บ่ต้องเป็นหกหกก็บ่ต้องเก้าเพราะมันมานำกันแล้วสบายบาดนี้ <laughs> มีเก้ามีสองมีหกครับผมจับคู่ให้บาดเอา จับคู่ให้มีเก้าสองศูนย์สอง สองหก สามหก สี่หก หนึ่งสี่ ศูนย์สี่หนึ่งหก เก้า หก หนึ่งห้าหนึ่งแปด ห้าสองเลขเบอร์มีสองสองหกหกเก้าเก้าครับผม ตัววงกลมให้ก็จะมีศูนย์ สอง สอง หก สาม หก สี่ หก เก้า หกแล้วก็หนึ่ง แปดครับผม อาจารย์ที่ไม่ประสงค์ออกนามบัดนี้หมู่เดียวกันครับผม ลูกรู้นำกันไว้แถวนี้เนาะ <laughs> หลังจากเราเขา รัฐบาลไทยเราแถวนี้ก็ลดเอียเล่าก็ได้ครับผม ก็เราให้แกให้มาหกคู่ครับ มีสองเจ็ด สองแปด ห้าแปด สี่เก้า ห้าเก้า เก้าแปดครับผมวงกลมให้มีสองเจ็ด เก้าแปด มีซ้ำเนี่ย สำหรับอาจารย์ที่ไม่ประสงค์ออกนามเนาะสำหรับบ่ได้เป็นแฟนคลับเราก็ ติดตามตสไว้ครับเห็นเล่าตลอดนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เก่าเนี่ยล่ะของก็หลุดก็ได้ กดติดตามให้มันขึ้นทีละตับสองตับแน่ <laughs> มันมันแต่สอก็ได้มันมาบอกนะครับ อืม แล้ววันจันทร์เราน่าจะได้นับใหม่นะครับนับไปอีกนะครับจากแปดเก้างวดที่งวดเด้อบัดเนาะ จังหลุดเนาะครับเนาะ เป็นนั้นว่าประมาณนี้นะครับผม ไม่ต้องบอกถึงหมู่พวกครับ แน่นอนอยู่แล้วนะครับขอให้ตัววิ่งตัวแลนผมเขามันเขาแน่นอน อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับผม ฝากความคิดฮอดคิดถึงไปทางอีสานกลางครับผม พี่น้องป้องไปเฮ้าทางปุ่นนะครับผม เอาไหมนะครับว่านาถึงทั้งอีสานกลางทั่วประเทศเลยเอาให้หมดเลยเนาะ เอาเอาของสั้นมันยังสิจื้อว่าสั้นหมดครับ ขอบคุณครับผม อย่าลืมว่าวิดีโอนี้เราทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนในการเล่นการพนัน ทุกประเภท สู่แนว สู่ย่างหลัก ซื้อเล็กๆน้อยๆเอาห้าบาทสิบบาทนะ ตัวละห้าบาทนะ พวกค่าขนมเนี่ยซื้อมันมวน แล้วก็ถือพร้อมมันยังมวน ซื้อมวนมวนเราบ่ถือบันเทิงเลยบ่บันเทิงธรรมดาบ่มวน <laughs> หน้าบูดพร้อม นะครับ ก็ขอให้โชคดีนะครับผมสุขทุกคน ไก่ปีใหม่ละบ่เล็กจักเดือนยิ่งแดนเท่ากับปีใหม่ไก่ออกพรรษาแล้วเนี่ย ตุลานี่ก็ออกพรรษาแล้วเนาะ อืมออกพรรษาแล้ว เฮากับบ่มีบ่เกี่ยวอิหยังนำเพิ่นหรอกวะตาสอนี่บ่อนว่าเขาพรรษาเหล้ายาบ่กิน ตาสออยากกินตาสอไปกินโลดดอก แต่ส่วนมากตาสอก็ไม่ค่อยกินครับผม โดนนะครับ บ่ถนัดในการกินปานใดครับ ดูแลสุขภาพทุกคนนะครับผมสำหรับวิซี่ตาสอนำโชคครับ ดูแลสุขภาพอย่าเจ็บอย่าไข้นะครับผม ขอให้โชคดีตลอดตลอดไป ก็ขออภัยครับมาที่ผ่านมาครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คือเก่าล่ะกดติดตามคือเก่าล่ะ ยังคิดฮอดคิดถึงกัน ประมาณนี้ครับผม ตาสอก็สิถ่ายรูปเบิ่งกันตัวเนาะ บ่มีอย่างไรดิสำหรับทีมงานตาสอนำโชคครับผม เมื่อเนี่ยเฮากำลังสิ ติดตามเรื่องหวยรัฐบาลไทยครับเฮาอาจสิให้ ให้ไปจักสองอาจารย์นะครับผมหรือสามอาจารย์อาจสิบ่หลายโตก็ได้ เฮากำลัง คิดอยู่ครับว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใดนะครับ มันต้องบอกหลายๆอย่างครับบ่มันไปจ่อๆบางที เอฟ ซี ตสนำโชคเบิ่งนำบ่ทันครับมันจ่อโพดจังซี่ล่ะ พอบอกถูกก็บ่ถูก พอเข้าไปเบิ่งบ่ทันจังซี่แหมครับ เดี๋ยวเฮาสิพยายามคิดค้นเด้อครับเด้อ เดี๋ยวผมสิถ่ายรูปให้เบิ่งครับผม สำหรับ เอฟ ซี ตสนำโชคครับ นี่ครับผม เล่าวันศุกร์ครับผม ศุกร์ที่สิบเก้าเดือนเก้าหกแปดออกศูนย์ห้าศูนย์แปดสองหกสองครับผมมันสองหกสองนะครับ หลุดครับผมเข้าแต่เด่นครับหกครับผมตัวเดียว เราห้อยหกหนึ่งออกหกสองสุยปัด เราห้อยศูนย์เจ็ดออก ศูนย์แปดสุยปัดอีก เครียดแต่น้องตาสอว่าสันว่า <laughs> ผมก็เครียดคือกันล่ะครับผม พอไกลกว่านี้ยังน้อยกับว่าครับผมเนาะขออภัยครับผมเรื่องที่ผ่านมาเอา วันจันทร์ครับทีนี้นะครับผมตำเล่าปอกๆวันจันทร์เด้อครับผมวันจันทร์ที่ยี่สิบสองเดือนเก้าหกแปด นี่ตัวตัววิ่งตัวแลนครับตัวออกกำลังกายมีเก้ามีสองมีหก หามาจับคู่ใส่ตาสอเลยครับ อ่ากันว่าตาสอจับ คู่บ่แม่น หามาจับใส่เลยครับถือแน่นอนในนี่แหละนะครับผม เก้า สองและก็หกครับผม จับคู่ให้มีเก้าสอง ศูนย์สอง สองหกสามหกสี่หก หนึ่งสี่ศูนย์สี่ หนึ่งหก เก้าหกหนึ่งห้าหนึ่งแปด ห้าสองเลขเบิ้ลมีสองสองหกหกเก้าเก้าครับผม ตัววงกลมให้มีศูนย์สองศูนย์ สองหก สามหก สี่หกเก้าหกหนึ่งแปดครับผม พ่อว่ามาทั้งพี่ครับผมอาจารย์ที่ไม่ประสงค์ออกนามบัตรเนี่ย เรามีหกคู่คือเก่าครับสองเจ็ด สองแปดห้าแปด สี่สี่เก้าห้าเก้าเก้าแปดเนี่ยวงกลมมองกล้องให้เล่ากับให้ สองเจ็ดกับ เก้าแปดครับผมเนี่ยประมาณนี้นะครับเราวงกลมให้ บ่มีอย่างซับซ้อนสำหรับทีมงานตาสอนน้ำโชคครับผม แล้วก็ เราก็ ฝากมาคือกันว่าต้องขออภัยเขาบางทีมันหลุดแต่ว่าก็คันเขาเขาน้ำกันมาผู้หนึ่งเขาผู้หนึ่งหลุดผู้หนึ่งเขาบางทีเขาน้ำกันจังซี่ เราบอกว่ากะใจเย็นแน่ บางทีมันก็มีหลุดบ้างครับผมแต่ว่าส่วนมากมันที่เขาเราว่า ก็คือกันครับตาสอกับส่วนมากกับเขาคือกันนะครับผม ส่วนมากก็จะเป็นสั้นนะครับ ก็มีแค่นี้ครับผมขอให้นอนหลับฝันดีกันสู่หูสู่คน พอมือจะสอมาไล่นี่เป็นวันศุกร์ครับ วันศุกร์ที่สิบเก้าเดือนเก้าหกแปดครับ ห้องมาไล่เป็นวันศุกร์ ย่ำคืนประมาณจากสองทุ่มครึ่งกับสามทุ่มนี่แหละ บ่เกินนี้เลยครับผม นอนหลับฝันดีครับเดินทางตลอดปลอดภัยครับ มีความสุขกันสุขหูสุขคนสำหรับทีมงานตาสอนน้ำโชคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ ทีมงานตาสอนในเด้อครับผม มีความจริงจังจริงใจที่มอบให้ครับผม ผิดพลาดก็อภัยให้กันครับแต่ มันหลุดไปหลดหลุดบ่เกินเกินงวดหนึ่งหรอกว่าซั่นสูงสุดผมตีให้เลยสองงวด นั่นหนึ่งเข่ายาวเลยบาดนี้พอกันไหมครับผมจาก หลังจาก เอ่อตามเราปอกๆวันจันทร์ออกมาพอกับตาสอตาสอมาพอเนาะคือเก่าเด้อครับคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับผม สำหรับมื้อนี้นอนหลับฝันดีกันสุขคนครับผม